เรียบร้อยหนึ่งแต้ม เรียบ ผุนสัวป้าบหลวดโอ้ เรียบร้อย อืม เรียบร้อย เรียบร้อย บ่ได้ตกจากฟังเท่านั้น เตาแบบ อีสานอีสาน
ต้องมีผู้กินน้ำหลายๆคนจ้ะ
ยาลีโซ่ฝีมือมัน
แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ
สวยนี่ผู้เสือน้ำเงินงามกว่าหมู่ <laughs> เหมือนจังได้เป็นผู้สาวผู้แสมานั่งผิงไฟพุ่นนะ แล้วล่ะไป
นี่ก็โสดจะบอกผู้สาวคนนี้ยังเหลือนี่โสดจะบอก อ่ะ เริ่มทำการแสดง เริ่มทำการแสดง มันมาเลยเด้อ เรียบร้อยหนึ่งแต้ม เรียบร้อย ใช้กำลังสวย หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มกำลังสวย แต่อุปกรณ์เรา อุปกรณ์ใส่ของเรา เต็มคำ กบ ยู เอส เอ แบรนด์ ยู เอส เอ เนาะผมไปซื้ออยู่ร้านตกเบ็ดนั่นแหละแต่ว่า มันเป็นแบรนด์ หนาซองมันเขียนว่าแบรนด์ ยู เอส เอ เนาะ หนาซองกบปลอมมันแหละเหยื่อปลอมมันหอยังไง ว้าแต้มแรกใส่กำลังสวยเนาะ เต็มปากเต็มคำ เอ๊ะนี่ เหยื่อเฮาเหยื่อ ยู เอส เอ ไป แต้มแรก แต้มแรกแหกมัน เรียบร้อย เรียบร้อย บ่ได้ตกจากฟังเท่านั้นมาเรือ โอ้ใส่เดียวกันเลย หมู่เดียวกันบ่นี่ โอ้ เต็มปาก แต้มที่สอง แต้มที่สองอยู่แล้ว ยามแกะคือแกะยากครับ ใส่เดียวกันเลยวะ ซ้ำสองนิ้วแบบอ้วนๆจักหน่อยนะ ตัวกำลังปนซ้ำ ขวดน้ำหน่อย เนาะทุกคนเนาะ นี่แหละ ก็ซ้ำหลอกเนาะ ใส่กำลังสวย ว่าใส่เดียวกันเลยแต้มที่สองว่าตัวใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง เต็มปากเต็มคำ เมื่อวานก็ได้สองตัวบ่ได้ทายเนาะเดี๋ยวเอาไป ร่วมกันพอดีเลยพอดีเลย สองแต้มแล้วโอ้ โอ้ใส่ซ้ำกันเลยตัวนี้ ใส่ซูซีกันเนาะ อยู่ของหลังบ้าน พี่โนดดีแล้วทุกคนเนาะเขาขออนุญาตเพิ่นละอันนี้เป็น นี่เป็นหลังบ้านเพิ่นเป็นเขตบ้านเพิ่นแต่ว่านี่เป็นทุ่งนาเพิ่นเนาะหลังบ้านนี่ เป็นคลองบ้านเพิ่นเนาะ ไปต่อแล้วไม่รอแล้วนะ ตกจากป่าหญ้าหึ่มหมดเนาะ ถ้าตกจากป่าหญ้าความหมายประคอมก็สิว่าเป็นกบโดดจากฝั่งเนาะ แต่ว่าลมก็แห้งๆหมด พัดหนีเบิด เฮาก็ตีแบบกะเอาเนาะ ตีขึ้นฝั่งเอาพยายามตีขึ้นฝั่งเนาะถ้าลม ถ้าตีเพื่อลมมันยังไปบกสูงหนึ่ง ปลามันตื่นเนาะเราต้องเปลี่ยนฝั่งใหม่ก่อน ฝั่งนี้เพราะว่าปลามันถือเบ็ดแล้วมาหันนี่ เราต้องเปลี่ยนฝั่งตี มันตีจักไม้สองไม้เราจะเปลี่ยนฝั่งเนาะ ฝั่งนี้มันตียากเนี่ย ตีต้นไม้ ตีทั้งโคกพุ่นน่ะยังคัก พุ่นสัวป้าบรวดโอ้ เรียบร้อย อืม เอาเรื่อง โอ้เต็มปากได้ปะ ตายแล้วบัดนี้บ่ได้เอาคีบมา โอ้ขนาดปล่อยเข้าเดียวนะทุกคนเนี่ย บายบัดนี้ เปลี่ยนฝั่งข้าวเดียวเท่านั้น ตายแล้วคือเต็มปากอยู่บัดนี้ เต็มปากจูคู่โอ้ กบเต็มปากเนาะขนาดเขา สวดว่าก็วัดเลยขนาดแป๊บเดียววัดเดี๋ยวนี้ โอ้ พูดโอ้ใส่เดียวกันเลยวะ แต้มที่สาม หนึ่งสองสาม เออเออ โอ้คือเลิกเดี๋ยวไป ตัวเราบังมือนะทุกคนเนาะ โอ้ย ขึ้นฟังจักหน่อยก็ โอ้ย เอาแย่ปลากันไว้ เดี๋ยวมันสิกัดมือเรา อืม โอ้เต็มปากจูคู สามแต้ม เขาต้องดันเหยื่อลงไปก่อนเนาะให้เบ็ดเพิ่นคาย แล้วเขาจะหมุนสายหมุนขวาแล้วเขาจะ โยกค่อยๆโยกขึ้นเนาะ ข้าสันปลามันสิระวังปลาเนาะ ปลามันสิ กัดมือเฮา ไผว่าแขวบ่คอบ่คมโอ้สุดคักเติบอยู่เด้อทุกคนเนาะ เลือดซิบๆย้อนปวดย้อนอยู่นะความหมาย แต้มที่สามผ่านไป เป็นการผ่อนคลายในตัวเนาะ ฉันตกจากป่าหญ้าเอาเรื่องรถ ไปกลับบ้าน เปรียบสามหรือสี่
สามสี่สี่แต้ม
ให้มาส่ง
สี่
ตัวนี้ สามบ่ สามหรือสี่ จำบ่ได้ที่เพื่อน
สาม
สาม
สามแต้ม
สามแต้มเมื่อวานนี่สองแต้มเนาะ พอดีต้ม ต้มมาคนหน่อย แกแล้วสิต้มอยู่บ่ล่ะส่ง
ผมว่าขนาดไปแล้ว
ผมบ่ได้สดน้ำเอาเนาะปลาหาตัวเพื่อกับหมู่บ้าน ถ้าทุกคนเนาะเพื่อไปพอกันอยู่บ้านเพิ่นแหละ มองตีอยู่หลังบ้านพี่นุชนี่แหละ ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยเนาะ หากินไก่บ้านไหมล่ะส่งมาย่างซองเบิ่ง
เป็นผู้หมาเนี่ยเป็นผู้มาถือถุงเนาะ
คนมามันบ่ถือถุง ไปพอกันอยู่บ้านเพิ่นทุกคน มาค่อยใหญ่
เว้ย เว้ย โอ้ยถูกเต่าเดาดา จังไดเอยุดบอก โอ้
มาหอดลูก
มันแต่งแล้ว
มาหอดลูกกันนอน ตอนรับรถมาดูวะ
เอยุดติ
เขาตัดภาพมาอยู่บ้านนะเบิ้ง
โอ้ยฉันบ่มีคิวซื่อๆ
นั่งดีๆด้วยนี่
อีหยังหั่น
กล่องถ่ายเนาะ
ถ่ายคลิปอีหยังเบิ่งฉันบ่ได้แต่งหน้าสุดนอนบ่ อาบน้ำแล้วค่ะแต่ว่าเราใส่ชุดนอน
บอกแม่นั่งดีๆได้แล้วว่ามันแปดได้เนาะถ่ายกล่องอะไรเนาะ นะลูกนะ
จังได
นะลูกนะ
เออเออมีทานบ่อยู่เฮือนเฮา
มีอยู่
เออมีอยู่มีอยู่
เอาทุกคนเนาะตอนนี้ตัดบาทตัดผ่ามาหอดบาทเรียบร้อยเนาะ
โอ้ยบ่ต้องเปลี่ยนดอกเอามาเปลี่ยนพี่
เฮ้ย อากาศดิอากาศเริ่มหนาวเนาะวันนี้หอดเฮือนเลย โอ้ยลมหนาวคักแท้ อยู่บ้านนะส่ง
อุ้ยโล่งเด้อมื้อนี้
เนี่ย
เตรียมเสื้อหนาวมาด้วยค่ะ
อยู่บ้านนะส่ง ผมกำลังเอาเสือเอาปลาไปหุ่น
บ่มีตีม
ผมเนาะมาเอาปลา
โอ้ยเบิ่ง บ่สิเปลี่ยนอยู่ อุ้ยอากาศดี อากาศดีมากตอนนี้จะบอก
ผู้สาวคนไหนโสดนี่คนไหนโสดนี่
ปะคอยาปะคอยา
คนไหนโสด
โสดทุกคน
โสด โสดทั้งโสดทั้งสดบ่สุข
โสดที่สอบขายอยู่ตลาด
ระวังผ่าผ่าเด้อ ให้ตัว
อืม
ใครอยู่มันหนาหนาวใครอยู่
อืม
พี่เราบ่ตายง่ายดอกเราเป็นอมตะ ผ่าผ่าแล้วก็บ่ตาย
ยึดบานที่เปิดลำโพง
นั่งไกลเลยจะโมก โอ้พายเรือได้กิน
เพิ่นเนาะ ตั้งว่าปลาเว้าแซวเพิ่นคุยกับหมู่เพิ่นว่าสวรรค์ ฮอดบ้านฮอดช่องเนาะแต่ละมื้อจักสิถ่ายคลิปหยังโอ้ เมื่อย คิดคอนเทนต์บ่ออกเนาะทุกคนเนาะแนะนำหน่อยเด้อเนาะ เอาเบ็ด นี่บ่ว่าเท่าไหร่สองตัวเนาะ พาพี่น้องเอาเบิ่งนี่อุ้ย นี่เนาะ นี่ โอ้ย ใช่ล่ะ นี่บ่ว่านสองตัว อุ้ย ว่านสองตัว เป็นหาโตเนาะพอต้มพอดีซ้ำนี่ ซ้ำนี่กำลังพอต้ม นี่ปลาหาตัวเนาะหมู่บ้านสองตัวมื้อนี้สาม
เออเออ
อ้วนนะครับไปต้มปลาไปเบิ่งเด้อ
อันซื้อน้ำเปล่ามานำเด้อ ใส่ละเตียงเออเตียงว่าใส่ละเตา
เออเดี๋ยวเขาเยี่ยมเราส่งมา
เออ
ไม่จะเอาไปหยัง
โอเคเอาเตามาอย่างมื้อนี่
เออเออพอดีต้มปลาตักมาหรอก
เออเออเม้นมา กินในเบิร์ดแล้วแต่เธอ
ไปเอาปลาไปน่ะส่งเนาะ
ทานนี่แล้วเดี๋ยวจะอันแปลเตามาอย่าลืม ตัวซื้อน้ำเปล่ามาให้หน่อย
เออเออเออ โอเค
ไข่ข้ากินแสงเป็นบ้า
ไป ไปพาขี่ไปบ้านนาส่งเนาะทุกคนเนาะ วันนี้พานาส่งก็จะไปทางพุ่นแหละเนี่ย พูนพูน
บ่ได้บ่ได้รับรอง
ขี่ออกจากบ้านผมเนาะ
แม่ มันเมาเนี่ย
ไปกันเลยลูกเด้อ นี่คือนั่งจะคอจะแคอยู่
พอก็ว่าเสียบเขาให้ถูกไม่ใช่
ขุดขุดคา ย่าแล้วเฮ็ดหยังกินครับ
ได้แล้วเนาะ มันก็รับมันเหมือนเดิม
มิวทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับไปครับ
จ้าจ้ามาโอ้จะเป็นหยังแน่บาดนี้
โอ้
มามันนี่อุ้ย
มานมานี่ ตีไปตีไทยมานี่
ตีล้างบ้านพี่นุช
โอ
ต้มบ่หยังล่ะหั่น
้มานมานมาน
ผักกระแยงกับหอมปี
เออ
แยงบ่าวแทบ มันเพิ่น
พักกระแยงแห้งมันตายเบิดแล้วเด้
มัน เพิ่นโดกออกแม่นเพิ่นโดกออกมัน เมื่อวานได้
มันเบิดสภาพ
มื้อนี้ได้สามเมื่อวานได้สอง
แม่แม่ที่เอาอยู่บอกว่ามาใหายมันกำลังแหงเอามาตากแหงไว้พักกันนี่
นี่หยัง อยู่ไส
หลายเลยเอาอยู่บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหายมือผมไปเอามามือมือหอยเคยกระสอบพูดผมผม
เออ อยู่ไส
ยายยายต้มสู้กิน
ไปประตู นี่ใกล้ๆครับ
อีหลีบ่เอามาใส่ตุ่มเลยเว้ยสะ
อิหยังมาแห้งมันก็นอนเขาจะคออยู่
หนาว หนาว
มันหนาวมัน
โอ้ ควรไอเตาเนี่ย เตาแบบ อีสานอีสาน ไอ้ซักบ่ได้ไปใส่บ่ครับมื้อนี้
บ่นะจัก ไอ้เฮ็ดกงนก
โอ้
เฮ็ดนกกงนกปลอด
น้องเบลทำอะไรน้องเบล
เป็นโทรศัพท์ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ค่ะ
ไปเปิดไฟหน้าบ้านแน่ลูกไป
น่าน้องอยู่ แต่ก็ เอาแต่ยากเดี๋ยวแต่ยาก
เป็นหงอยู่ครับ
เอ๊ะ เนี่ยจะมาให้อดหลับไปยังนี่
โมพระถาโมเพิ่นมาบ่
อ๋อ
ยายนี่ต้มสู้กิน
เอาไปสตักไปเพิ่นน้ำเด้อ
บ่ยากแล้ว ต้มกินหลายคนก็บ่แซ่บ
แม่น
กูเลยว่ะ
ต้องมีผู้กินน้ำหลายๆคนตัว
ยายลีโซ่ฝีมือมื้อนี้
แสบบ่แสบก็กินเด้อ
ถามไหม ทำไมมาสาย รู้ตื่นสาย
ยายก็หนาวเลยอัน
ยายลี หนาว
ถ้ามาสั่งเย็นกระโดด
อากาศเย็นๆสิหนาวสิปีใหม่บ่ผมว่านี่
แม่น
หนาวสิปีใหม่
นี่บ่กล่องซื้อมาฮะ
โอ้ยเบาๆอยู่ไหนเอ้ย
แล้วกล่องใหม่
โอ้ที่ว่าเขาส่งมาให้ฮะ
ครับ
อันน้อยๆนี่บ่ยายนี่
แม่อันนี้หน่อยนะ
นิกกี้นิกกี้พี่อันกระทาย
อุ้ย
แต่ยายลีบอก
ถ้าอยู่ไส
ยัน
นิกกี้
ยันหอยคอมา
โอ้ดีเนาะ
บ่ได้มือ
ยายลีไปหาเข็มตัวเอง
ใส่ คำเขาได้บ่วงไปหาหลัง
ต้มใส่ผักกะแยงกับ
รอบไปล้าง
มันก็คักแล้วเนาะ
ก็
แม่น
หอมห่วยๆอันแต่มาใส่ครับคือสุดจริงนี่
ฮะ
เกือบ
งานสู้
มางานชอบ
โอ้ขาวดำ
บ้านเนี่ย
แน่อะไรแน่อะไรมางานสู้
เขาเลยกำเขาเอง
บ้านได้แล้วเลย
เดี๋ยวเรื่องอะไรเจ๊บ้านเนี่ย
อ้าว
เสือบ้านเนี่ย เสือหาบ้าน
พี่ว่ากินอะไรกินข้าวกับอะไรเมื่อกี้นี่
กินข้าวกับสมพัก
กินง่ายอยู่ง่ายเลยโอ้
ป้าหา
กินข้าวกับสมผักสาวสำหน่อยกินข้าวกับสมผักสมผักบัว
สิมันรู้อ่าน
แซ่บอยู่บ่
แต่ว่า เดี๋ยว
มันเปรี้ยวหรือมันแซ่บ
อันมาเกี่ยวเลย
แสบเลย แสบอยู่แต่ว่า
อ้าว <laughs> เห็นหน้าเจ้าของ
เอาทุกคนเนาะ หลังจาก ต้มปลากินเรียบร้อยเนาะเอาดิ เอาปิด ปิดคลิปด้วยกัน เอาเขาให้มาต่อภารกิจหลักคือ ว่าภารกิจหลักก็เป็นงานประจำของเราแล้วเนาะ เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเนาะนี่แหละลูกเต้าบ่ได้เด้านี่แหละยากยาก
อืม อืม
ลูกเต้าบ่ได้เด้า
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ใครเนี่ยมันกินง่ายเนาะเข้าไปกินมันมีตับพร้อมตับสองไม้เก้าบาท
ชนกล้อง
แล้วก็มีปลา ปลาคอต้มบ่ได้นี่ กินดีกว่าคนเนาะบางมื้อคนก็กินตัวมาม่าก็มีเนาะ เห็นลูกกินได้ เห็นลูกกินดีก็มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ สมอาหารเม็ดน้ำน้อยนึง จังหลาย หุงข้าว หน้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดซอยหากินสลอนเส้นแหลนอยู่เนาะ มื้อนี้ตัวน้อยเพิ่นก็สิไปอยู่กับเจ้าของใหม่เนาะทุกคนเนาะมีเจ้าของแล้วบัดนี้
อืม
คนกำลังสี่หาคนเนาะต่อคิวกันเอาเนาะรู้จองรู้จองบอกเพิ่นว่าเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าพ่อ มามาลูกมา ได้ละ
ไหนเอาเอาเรียงตามลำดับเพิ่นน่ะละเหยียบหอดลูก
อย่าหอดลูกด้วยนี่
เบิ่งเพิ่นนั่งตูดโหมดอยู่อู้ตาลิตูน พ่อให้กินดึกเหรอลูกวันนี้ อื
เขาคิวเด้อ
มเขาคิวเขาคิว
กินข้าวเด้อมื้อนี้ลูกเอ้ย
อันนี้แม่ลูกเพิ่นนั่งสอนกันอยู่ไหน
เดี๋ยว
แม่ลูก
เอาให้ลูกก่อน
ให้ตัวเล็กก่อน ทำไมไม่เรียงถ้วยพี่ๆก่อน
มามา เอาหลานหน่อยมาพี่ เอาตีของลูกเด้อให้ลูกก่อน
เออน้องรู้อยู่ เอากินกินกินไป
มันหูพอได้ป่ะให้ลูกมาหน่อยก่อนเนาะ
มันส่วนเลย
เรียกตามลำดับ
น้องหิวมากเลยเนี่ยดึกแล้ว
ให้ลูกกินก่อนเด้อ
ถือไปสามถ้วยพร้อมกัน
ว้าวเดียวตะมู
พุดดิ้งก่อน
อ่ะพุดดิ้งก่อนนะพุดดิ้งมาอ่า
เอาโบลิ่งไปโบลิ่งไปรอบโบลิ่งแล้วค่ะ
อ่ะพุดดิ้งพุดดิ้งอ่า
ไปเอาให้ลูกเลย
ต้องหอดคิวเพิ่นไปสิเรียนมาอ่ะพุดดิ้งก็พี่
อืม
อ่า
โบลิ่งไปโบลิ่ง
เอาพุดดิ้ง
อ่ะโบกิ้งอยู่ตรงนั้นเหรอลูก
อ่าเนี่ยอ่า
โอเค
โอเค
เขาหูเป็นละรอก่อนรอก่อนนี่เขามารอถ้วยเขา
มามา ต้องทารอบนะเพราะว่าเป็นเอื้อยชุดต้องกินที่รุ่น
อืม
เพื่อนกับสีหกแน่เด้อทุกคนเนาะ
<laughs> มือนี้ก็หนาวแล้วพี่น้อง อุบลราชธานีล่มเติงเติงเอ้ย
ลมเติ่งเติ่งเนาะ พลังคนกับพลังกินกับหมูหันก่อนมาได้จริงๆนะไม่เหลือ
อันนั้นก็ย่างใส่กินกันแก่หนาว ผู้สาว
เออเพิ่งเอาไป
แก่งผู้สาวแต่ละคน มีแต่ผู้โสดๆเด้อจ้า นี่อุ้ยตัวเกือบตกผัก <laughs> กล่องเขาสวยอยู่แล้ว
เอากล่องอีหยังยิงแบบนี้
โกฟู
อุ้ยคือเลิศแท้
เอ้ยงามว่าสันเด้นะขาวจูนพูนแม่น
อีหลีบ่
เอาไป
มีแต่ผู้สวยๆนี่ผู้เสือน้ำเงินงามกว่าหมู่
บ่ว่าแล้วเนาะ
เหมือนจังได้เป็นผู้สาวผู้แสมานั่งผิงไฟอยู่พุ่นนะ
โอ้ยหนาวเนาะ
น้ำน้ำน้ำบ้านนั่งบ่ได้ดอก
อุ้ยหนาวบานซอกเลยล่ะคันนั่งมื้อนี้ อีหลีหนาวแฮง ภารกิจสุดท้ายของมื้อนี้ก็คือ เอาของให้ลูกเนาะ
เอาไปมาเปิดมาพี่
แล้วล่ะไป
เดี๋ยวนะ นี่ก็โสดอยู่บ่ผู้สาวคนนี้ยังเหลืองนี่โสดอยู่บ่ อืม
<laughs> โสดอีกแล้ว
แก่งเพิ่นนี่สาวโสดหลายเนาะ
อืม
แก่ง
มันตาแก่บ่ได้มันบ่มีหยัง
สบายนี่นะ ไอพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ มันก็ไปตกปลากับมันเนาะก็เลยมาต้มปลาแน่
บอกว่าเอาสวยหน่อย
ให้คนกินแน่ให้หมากินแน่
ใส่แต่น้ำจิ้มเอาสวยหน่อยใส่น้ำจิ้มแล้วก็
ก็เป็น
ว่าง
นี่แหละ ความสุขชีวิตบ้านนอกเนาะ
อืม
ซึ่งแบบหาซื้อบ่ได้เนาะ
มันมีกระปุกอยู่มั้งเดี๋ยวหาให้
คนรวย คนรวยเฮ็ดแนวนี้บ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นจ้างคนใส่เด้ บ่หยอกหัวหมดทุกคนเนาะเอาพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ใส่เป็นพอกันคลิปหน้าเด้อเบิ่งโฆษณาคนละหาบีสิบบีเพื่อเป็นกำลังใจอันมานอกกันเด้อทุกคนเนาะ เฮาก็ไว้ลงคลิปมานี่ อาจจะ วันสองมื้อแล้ววะ <laughs> กำลังยุ่งเรื่องงานประจำอยู่แล้วเนาะขอโทษขอโทษขออภัยเด้อเนาะ มันติดงานภารกิจอยู่งานประจำอยู่แล้วเนาะมันก็เลย บ่มีเวลาถ่ายคลิปมาสองมื้อแล้ว
อืมอย่าลืมกันเด้อจ้า
โอเคคลิปนี้เอาไว้สั้นไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เอาลูกเอาลูก